ไปไป ได้บ่ ล้อบ่ขยับเจ้าต่ำต่ำมา ได้ซ้ำนี่ล่ะ จำล้อ จำล้อแล้ว ถอยอีกเด้อ ถอย <laughs> พี่น้องเอ้ยจำล้อแล้ว จังใดล่ะ ได้เก็บบ่ละมื้อนี้ สำหรับผู้ใดถามว่า เฮ็ดงานหนักบ่นี่ครับมื้อนี้ เลื่อยงาแห้ง นี่ครับ เอางาที่แห้งออกมาทิ้ง ทิ้งใส่ร่องนี้นะครับ เนี่ยครับฝนก็ตกได้มื้อนี้ ฝนตกแต่เราก็ต้องทำ นะฮะ นายจ้างเราสั่งทำอะไรเราต้องทำแต่เราก็ต้องเตรียมชุดกันฝนมาด้วยนะครับ นี่หมวกก็ต้องเอามานำเด้อพี่น้องผู้ใด กำลังเก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เนี่ยครับสิ่งที่จำเป็น หมวกเสื้อกันฝนรองเท้าบูทนะครับ ฝนตก หนาวบ้านเพิ่น เนี่ยครับเอาง่าที่แห้งออก เหลือแต่เขียวๆงามๆ เราอยู่ที่ป่าอะโวคาโดนะครับ อันนี้ ป่าอะโวคาโด เนี่ยครับหมักอะโวคาโดครับ โอเคครับ ค่อยหายคิดถึงนะครับ ฮ่า นี่ นี่คือต้นเล็ก ยืนเก็บเดินเก็บ
ดูเลขเขาดู
เออ เปิดให้ดูไหมดกไหม
นี่
ไหน
ไง
ไหน โอ้ ดกดก
เที่ยว
ดก เพียบ เพียบ ดู เต็มบล็อกแป๊บเดียว นี่ ตรงนี้ก็เต็มบล็อก โอ้ ดูวันนี้ฝนตก ฝนตก โอ้ หนักมาก หนักเท้าครับดู โอ้โห โอ้โห เป็นเท้าช้างเลย บรรยากาศยามแลง ก่อนเลิกงาน ใช่ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เลิกงาน ก่อนเลิกงาน ปลากระโดดเด้อ เละมื้อนี้ เละ เละ
ไปแรกก็
这我个大个，这个大毛脑在里，啊，这个。我这里。
เคลียร์บล็อก แล้วก็กลับบ้านนะครับ เคลียร์บล็อกแล้วก็เมือบ้าน อันนี้ บล็อกสุดท้าย บล็อกสุดท้าย แล้วก็สิเมือบ้านแล้ว จบ เสร็จงานสำหรับวันนี้ คือบ้านเฮาละบรรยากาศค่ำๆ
嗯，那里海水更好。
พี่ไปไหนอ่ะ กลับอียุ่นบ่ ไปเอาของบ่ อันนี้ขึ้นหลังรถอียุ่นเลยนะนี่กระเป๋านี่เนาะเอาคืนขั้นสีน้ำเงินเลย นี่เขาเอิ้นว่าอียุ่น มียุ่นมียุ่น นี่เขาเอิ้นมียุ่น เนี่ยรถ กลับน้ำเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกลับ
ไม่ นี่ คัดสาม ไล่ให้ดูทางกลับบ้านด้วยเลย โอ้โอ้มันสะเทือนแห้งว่ะ วันนี้มีระบบสั่นสะเทือนด้วยนี่ ได้ไหม
สะเทือนได้ไงอ่ะ
นี่แม้ระบบสั่นสะเทือนนี่แม้ บ่เห็นก็ต้องเห็นแล้ววะ ได้กี่บล็อกคิดว่าได้กี่บล็อก ได้หลายอยู่เด้
น่าจะ
น่าจะ
ยี่สิบ
ยี่สิบอัพ
ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองนี่แหละ
อันนี้คือ
ไม่เกินหรอก
อันนี้คือส่วนหนึ่งสองบล็อก แล้วก็อยู่ข้างในนั้น
เราต้องเดิน
ไม่ไม่เดิน
เดินรอตาติ๊กอะ
ไม่เดินไม่เดิน <laughs> กลับ
ไลฟ์สดก่อน
กลับบ้านอย่างเดียว
ถ้าถ้าเขาไม่ถามผมต้องบอก
เออ ใช่
ถ้าเขาถามก็บอกว่าเขาเรียก
เมืองที่ดินเขากว้างอีเลย อันนี้คือโพสต์ลง Facebook ถ้าใครอยากรู้ว่าอิสราเอลเป็นยังไงก็ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม <laughs> อันนี้คือที่พักของไทยแลนด์ สังเกตดูว่า คือบ้านเฮาเลย ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังนะเห็นบ่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ใส่มากอันนั้นค่อยเด้
สดบ่
ไล่สดด้วยนี่ พ่อยหมูทักทายด้วยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
อยู่ในอันอันนี้แบบอะไรอยู่ในเว็บไหมพี่ สิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งหลังบ้านว่า หกแน่อยู่เด้อ ทุกอย่างสิคือบ้านเฮาเลยเหรอเข้ามาข้างหลัง นี่ป่ากล้วยป่าหยัง อันนี้คือป่าผัก ป่าผักมีผักคะผักอีเลิศผัก มีฮอดผักเสี้ยน ผักเสี้ยนพู้นนะงามกะดอก คั้นตั่ว มะฮุ่งดกดก พู้นน่ะอันนี้ป่ามะเขือ ป่ามะเขือมะพริกมะอิหยังกะเพรา พู้นน่ะมีแต่ผัก นี่เป็นหม้องอาบน้ำ นี่ธรรมชาติพู้นน่ะฝักบัว อันนี้คือข้างหลัง เฟรม เอ้ามีไก่มาแล้วบ่ โอ้นี่คอกไก่ บอกกับเจ้าอันต่อ ถ่ายคลิปแล้วเจ้าเฮ็ดอิหยังหั่นน่ะ ข้างหลังอีกก็จะเป็น คอกไก่เด้อเต็มเลยนี่คอกไก่ทั้งหมดเลย เลี้ยงให้ด้วยเลี้ยงให้ด้วย อันนี้คือ คนเลี้ยงไก่นะครับ มาทำงานอยู่ฟาร์มไก่เหรอ <laughs> ฮะ ฮะนี่คือฟาร์มไก่ โอ้ตัวนี้มีตัวเดียวสงสารนะ แป๊บเดียว อู้มันไข่แล้วอ่ะได้สามใบแล้ว เฮ้ย ไข่สามตัวแล้ว ไข่สามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยวันละสามใบเลยเหรอดีดีดี ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ ถ่ายติดชีวิตคนเลี้ยงไก่ ครับ ตอกบาทบ่ ไป
ผมขี่รถมาจากสวน
อันนี้ก็ จะไปรูดบัตร ไปรูดบัตรเลิกงาน เพราะว่าเมื่อกี้มาเรายังบ่ทันถึงเวลาก็เลยทะลุ มาหม่องพักสะก่อนแล้วก็ สิกลับขึ้นไปรูดบัตร นี่ คือบ้านเฮาเด้ มีต้นมะฮุง เห็นบ่มีต้นมะฮุงมีหยังอันนี้ก็สนามตะกร้อ สนามตะกร้อสนามมีหยังแต่เพิ่นพังออกแล้ว เพราะเพิ่นเอารถมาจอดเอารถใหญ่ มาหยังมาจอดรถไถ ระหว่างทางก็สิผ่านนี่ คอกงัว ที่ว่าได้กินน่องงัวหลายๆนี่ล่ะ ใหญ่เด้บ่แม่นส่ำนี้เด้ ใหญ่ นู้นมันสิทะลุไปนู้นทะลุไป พุ่นละ พุ่น ห้องตอกบัตรไฟ แมปแมป พี่ มึงงัวมันแนมน่ะ งัวมันแนมน่ะ บ่ใหญ่เด้อออฟฟิศน่ะ น้อยๆเราก็จะเดินกลับ <laughs> ปูโรงงัวทั้งเบิดเลยเด้นี่ พู้นนะนี่คือโรงงัวทั้งเบิดทั้งเบิดทั้งเบิด ฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวเด้ มาเบิ่งงัวเด้ อืม มาเบิ่งงัว มาเที่ยวมาเบิ่งงัวพู้นนะ พู้นนะแม่นเบิดแล้วนี่ นั่นคือโรงงัวทั้งเบิดพู้นนะเข้าไปข้างใน แม่นอันนี้ก็แม่น พู้นนะ โรงงัว ฮัลโหล แน่ ฮัลโหล พู้นนะ หลายเด้ คันเบิ่งไป เบิ่งไปเบิ่งมาก็สิคือบ้านเราน่ะ แต่ เพียงแต่ว่ามันเป็นบ้านฝรั่งเนาะสิว่าจั่งใดนะมีแต่ ไทยฝรั่งเว้ากันฝรั่งอันนี้ก็โซนของคนไทย ก็สิ คือบ้านเราน่ะ คันเว้ากันรู้เรื่องก็บ่ต่างกันเลย อืม เซ็นเบิกเงิน เบิกเงินบ่
บวกเลยขาดปากกา
เบิกเงินเบิกเงิน เบิกเงิน นี่ลงตัวเงิน ผู้ใดเบิกหลายปานใด
เบิกว่าสิบ่แปะหมื่นสิมื้อนี้เขียนเบิกให้หมู่
สองนี่
อืม
พูดอ่ะ
เอ้า
ไม่อีกปากกา
ยังมีไม่หลายจัง
บ่เกี่ยวกับเจ้าดอกเนี่ย
เขาสั่งมาในเฟซแล้วบ่ว่าเบิกเท่าใดโอ้
มานิด สองพัน
สองพันเชคเกล
นพดล
คนกันเห็นเห็นเลยตัวนี้
อันนี้คือโซนหน้าบ้านโซนหน้าบ้านโซนมักมวน ตอนนี้คือ รอ รอทำกับข้าว สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากจะติดตามเรื่องราวของคนไทย ที่มาเฮ็ดงานในอิสราเอลนะครับก็สามารถติดตามในช่องของกี้ศรีธาตุนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็อย่าลืมครับให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ